สวัสดีค่ะ สำหรับชุมชนบ้านโนนดู เราได้รับการส่งเสริมจากวิทยาลัยเกษตร และเทคโนโลยีศรีสะเกษ ร่วมกับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ให้ชุมชนสามารถพึ่งพาตัวเองได้ มีความเป็นอยู่อย่างพอเพียง มีเหตุผล มีภูมิคุ้มกันที่ดี นำไปสู่การดำรงชีวิตที่มีความสุข เศรษฐกิจเกิดการขับเคลื่อน ชุมชนอยู่ร่วมกันอย่างมีอย่างสันติ เกิดความมั่นคงและความยั่งยืน ชุมชนบ้านโนนดูเราได้นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการดำเนินโครงการชีววิถี โดยการใช้จุลินทรีย์ อี เอ็ม ในสี่กิจกรรม ทั้งการเพาะปลูก ปศุสัตว์ ประมง และสิ่งแวดล้อม ชุมชนบ้านโนนดูเป็นอยู่อย่างพอเพียง ด้วยชีววิถีหล่อเลี้ยงชีวีค่ะ
ชุมชนบ้านโนนดู่ มีการทำการเกษตรแบบธรรมชาติ ด้วยโครงการชีววิถีเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน จำนวน ยี่สิบเอ็ด ครัวเรือน โดยใช้จุลินทรีย์ที่มีประสิทธิภาพในการทำการเกษตรและใช้ในครัวเรือน ซึ่งมีส่วนช่วยลดค่าใช้จ่ายในการยังชีพและเพิ่มรายได้ เป็นอยู่อย่างพอเพียงและมีสุข ลำดับการต่อจากนี้ขอเชิญทุกท่านรับชมการดำเนินโครงการชีววิถีเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนของชุมชนบ้านโนนดู่ ขอเชิญรับชมค่ะ
สวัสดีครับ ที่สวนของผมได้นำแนวทางหลักปรัชญาเศรษฐกิจแบบพอเพียง ตามศาสตร์พระราชา มาปรับใช้ในครัวเรือนและชุมชน ซึ่งมีอยู่สี่กิจกรรมหลักใหญ่ๆ ได้แก่ด้าน ปศุสัตว์ สองก็ ด้านการประมงครับผม ส่วน หลักที่สามก็ในด้านการเพาะปลูก แล้วก็ด้านสิ่งแวดล้อม ซึ่งเราได้ นำ อี เอ็ม มาขยายเพื่อทำการ ใช้ในในในกิจกรรมสี่อย่างที่ผมว่ามาเมื่อเมื่อสักครู่นี้นะครับ ในด้านการปศุสัตว์ ก็จะเป็นการเอา อี เอ็ม ขยายเนี่ยมาละลายน้ำให้พวก สัตว์ที่เราเลี้ยงอย่างเช่นพวกวัวพวกควายพวกหมู พวกไก่อะไรพวกนี้ มามาให้เขากิน นะครับผม ส่วนในด้านการประมงก็ ผมก็จะจะทำ อี เอ็ม แบบแบบ อี เอ็ม บอล อี เอ็ม ก้อนนะครับผมที่เราเคยเคยเห็นอยู่ ก็เอามามามาใช้บำบัดน้ำ เพื่อให้น้ำมันมีคุณภาพที่ดีขึ้น ครับส่วน ด้านการ ด้านการเพาะปลูกนะครับผม ผมก็จะใช้พวก อี เอ็ม พวกนี้ มาละลายใน ในน้ำก่อน เพื่อเจือจางจากจากที่มันเข้มข้น ของของ อี เอ็ม ที่มัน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 เข้มข้นเกินไปเราก็เอาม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 าใส่บัว นะครับก็ประมาณยี่สิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรเพื่อทำการลดลาด ก็ไอ้พวกนี้มันจะมันจะช่วยในการ กำจัดเชื้อโรคเชื้อราที่มากับน้ำฝนกับมากับอากาศได้มันก็ช่วยได้ในระดับหนึ่ง นะครับผมส่วนทางด้านสิ่งแวดล้อม ผมได้ใช้ อี เอ็ม ตัวนี้ มาผสมในในน้ำเหมือนกันผมเอามาฉีด ในบริเวณบ้านเพื่อกำจัดพวกลูกยุงบ้างอะไรบ้างพวกนี้ครับแมงวันเนี่ย จะจะจากจากที่มันเคยมีเยอะ นะครับผมตอนนี้ก็รู้สึกว่าลดจำนวนได้ได้ได้พอสมควรนะครับ
ชุมชนบ้านโนนดู่ มีการพึ่งพาและร่วมมือร่วมใจกัน อันเกิดจากความสามัคคีกลมเกลียว อยู่กันอย่างสงบสุขสันติ ในทุกกิจกรรม ชุมชนบ้านโนนดู่ มีการประชุมและวางแผน เพื่อเตรียมการดำเนินกิจกรรมในทุกด้าน เพื่อสร้างความเข้าใจให้ตรงกัน จนเกิดความร่วมมือเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน งานทุกงานจึงประสบความสำเร็จ ดังคำที่ว่า สามัคคีคือพลัง